เฮ้ยรถเฮียอะไรเนี่ยเฮ้ย
รถแม่งก็แลเร็วเหมือนกันนะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่แรงไปเปล่าไอ้บ๊อบไอ้สัตว์
โอ้แต่ยังเดือดอะรถแม่งยังเดือดอะ
ไอ้คันเนี้ย
โอ้โหไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ดูดิเฮีย
เนี่ยไอ้เหี้ยนิ่มเกินมึงดูดิ
ไอ้เหี้ย ดึมเลยอะ
ไอ้เฮียลงอย่างนิ่มอ่ะ
ดึม
ไอ้เหี้ยนี่มันรถกบสอง
โอ้โห เฮียของจริงของจริงรถแม่งดีเว้ยรถมันดี
จริงดิของจริงดิดูดิ
อ่ะดูดิ
มันไม่เป็นไรเลยอะดูดิ
อืม
ดูดิ
โอ้โหเหี้ย
ไอ้เหี้ย
รถแม่งดีเว้ยรถแม่งดีจัดนะ
มันไม่เป็นไรเลย แล้วดีป่ะคันเนี้ยดีป่ะ
ดีถามว่าดีไหมก็ดีนะ
ใช่เหรอ ดีดิเห็นพี่ตีขับช่วยเพื่อนโหดขนาดนั้น
โหด ไม่พี่ตีแกโหดด้วยเว้ยแกแบบอ่านเกมขาดเว้ยเข้าใจปะ
อืม
รู้ทางดักรู้อะไรอ่ะ
ไม่มันอยู่ที่คนกดด้วย กดดีก็รอดนะ ถ้ากดกลางสี่แยกอะไรเงี้ยจบ <laughs> ล่าสุดเป็นบอย i8 แล้วอ่ะนี่อะไรรถแรงจัดอ่ะ แต่ต้นมันก็พอๆกับแท็กนี่
แรงดีเนิน แท็กอ่ะมันก็แท็กเลยอ่ะ
เออมันก็แท็กอ่ะ
เล่นในเมืองมันก็ คือแท็กอ่ะ
และอันนี้หรือเปล่าพี่ตีขับไปช่วยตาบอยขับไปโดนอะไรเงี้ย
อ่า อืม
อย่างงี้ป่ะ
นี่นะเราเรียกหลบ เฮียบอสก็ไม่มา
อะไร อะไร อะไรเมื่อกี้
แบบรถมาให้ เมื่อกี้หลบหลบ ภาพกูยังกึ่มมาตอนเนี้ย ต้องบอกพี่เปาละ
แล้วไม่ขับแล้วเซนโตโน่อ่ะ
ขับดิขับปะล่ะ
แม่ ไม่เขามีบ้านหมาด้วยเหรอน่ะดูหน้าสอนอมีบ้านหมาด้วย
เชียสอนอ สอนอคือ ไอ้เฮียมีตั้งนานเลยไอ้สัตว์
ใช่เหรอเพิ่งเห็นนะดิไม่เคยมาสอนอเลยช่วงเนี้ย ก็บอกอยู่จะฝึกขับก็นี่ไง
ไม่รู้นะแต่ แบบว่ากูเห็นหลายคนหลายคนเขาบอกอะว่าเมื่อก่อนมันดีกว่านี้
ก็ไปจกไง เมื่อก่อนมันดีกว่านี้
อืม
งั้นก็น่าจะจริงแหละ
เหรอ
อืม
อันนี้กูไม่รู้ไงเพราะว่าเมื่อก่อนกูไม่เคยขับพี่ตีอะขับ
ใช่งั้นก็น่าจะเรื่องจริงแหละ
พี่ตีเป็นคนขับ
เอาก็มันบ้านหมา
ฝึกเข้าโค้งให้ชินน่ะเนี่ย
พี่โนคันที่แกขับอยู่ทุกวันโคตรเลื้อยเลื้อยเลยเหรอ ไหนแล้วอันนี้ทำอะไรอันนี้คือฝึกขับอยู่เนี่ย
อ๋อเปล่าครับอันนี้คือ
คืออะไร
ไปหามุมเหินนี่มุมเหินนี่มันเหินเขาเหินไหนกันแล้วช่วงเนี้ย
ช่วงนี้เขาก็เหินไต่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 อ่ะ
ใช่เหรอไต่กันเหรอ
ก็ไต่อ่ะก็ส่วนใหญ่ก็ไต่อ่ะ
กูเห็น ไอ้เนิร์กขับ R8 กันในเกมมันชิบหายอยู่นะไอ้ม่วงสองคนน่ะ
<laughs> ฝึกขับอยู่
ไอ้เหี้ย
ไม่คุ้นกับไม่คุ้นรถมั่ง
อืม
พี่ดูไปไหนหรอพักผ่อนรอคืนนี้มั้งครับรอตอนตีคืนนี้มั้งครับ
ถ้าเกิดถึงข่าวจวนตัวกูก็เอาเซนโตโนออกอะ แล้วลากแม่งทางตรงอะ
เอาบูทยาวเลยปะ
เออ
ทำอะไรอ่ะ
มึงเห็นชนเหรอเมื่อกี้
ไม่ได้เห็นชน
ที่เราเห็นภาพชนอีก ช่วงนี้ภาพไม่ค่อยตรงกับชาวบ้านเขาอยู่กูอะ
อืม
ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรอะแต่เขาชอบหาว่าเดี๋ยวไปโกงเขาไง
เซิร์ชขับรถอะไร แลมโบเปล่าไม่รู้ว่ะ
โอ้คันนี้เหินดี
เหินดีดิมันแรง
เหินดีเหินดี
รถคันไหนแรงๆมันเหินดีหมดแหละ
อืม
เฮ้ย
ไม่รู้นะ ถามว่าเล่นอะความรู้สึกมันจะพอๆกับไอ้นี่เลยเหมือนเราเล่นแท็กเลยอะ
ใช่ปะล่ะ
อืม เชื่อเอ้ยน้องกูไปซะละยังไม่ได้ส้นตีนเลยเฮียไปนอนซะละ
โอ้มันยังไม่ได้นอนเลยไง
อืม ไม่ยอมหลับยอมนอนวะ
<coughs>
เป็นวัยรุ่นหลัดกลางอีกแล้วไอ้เหี้ย
อีกแล้วเหรอ
อืมมึงจะไปไหนอะไอ้เหี้ย
ไม่แล้วมายืนแล้วยืนทำอะไรอ่ะ
นั่นน่ะดิ
อ้าว
ทำอะไรดีอะ
นั่นน่ะดิทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรดีอะ
ทำอะไรอ่ะ โอ้แม่งเห็นผู้หญิงไม่ได้เดี๋ยวเนี้ย
อาบน้ำ
ฮะ
พี่สาวไปอาบน้ำดิ
ไม่เกี่ยวนะครับน้อง
โอ้โห
อาบน้ำแล้วเหรอ
ยับ
เดี๋ยวนี้ตาบอยนี่เห็นผู้หญิงไม่ได้เห็นผู้หญิงเป็นแบบ
โอเคเราจะไปไหนกัน
ไม่รู้
ใส่ใส่ใส่
ไปเลี้ยงหมูไหม
น่าจะยืนกระลาดกลางจริงเหรอ ของเตรียมครบหมดแล้วเหรอ ครบหมดยัง หมดแล้วแหละ
เอาแล้วทำไมไอ้เหี้ยแล้วทำไมเบราว์เซอร์นี่กูทำงานอัตโนมัติอยู่อะแป๊บนึงนะ
เบราว์เซอร์อะไรวะน่ะ
กูก็ว่าอยู่ทำไมมันกินไอ้นี่ไปตั้งไอ้เหี้ยเกือบ24
ทำเกาะ100 ตัวแล้วครับ
กิกมึงบ้าปะเนี่ย พวกเบราว์เซอร์อะ
ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบ
บ๊อบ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  รถมึงอยู่ไหนอะ ขอลองรถมึงหน่อยได้ไหมคันนั้นอะ
ทำไม คันไหนวะ
คันไอ้อะไรวะ ไอ้ R8 ไอ้ไม่ใช่ดิ
แม่งนึกนานด้วยประเด็น
อะไรวะ อะไรวะคันนั้นอะแม็กลาเรน
นึกออกแล้วบอก
แม็กลาเรน แมคลาเรนอะแมคลาเรนป่ะคันนั้นอะ
ไม่ได้อยู่กู
อยู่กับใครรถมึงให้คนอื่นทำไม
มัน เอาให้คนอื่นขับแล้วมันขี้เกียจอุ้มเอง
เออ
ไอ้บ๊อบอ่ะเดี๋ยวนี้ไม่อุ้มเองแล้ว ให้คนในแก๊งอุ้มแล้ว
เดี๋ยวนี้ไป
เกลียด
ติดเวเป็นวัยรุ่นซะแล้วไอ้สัตว์
ใช่ปะล่ะแบบเดี๋ยวนี้แบบ
เอาไม่มันเล่นเป็นแยกประเภทไอ้ควายเหี้ยปืนบวกห้าก็ช่วยเพื่อนไงโง่
อ๋อ ของมึงเข่าใช่ไหม
ไม่กูปืนบวกห้า
อ๋อมึงปืนบวกห้า
เออ
แล้วมึงใช้รถอะไรไล่อ่ะ
กูก็ใช้รถไอ้เหี้ยนั่นไหนไปฟุตอะ
ห่วยแล้วไอ้รถคันนั้นเร็วกว่านะ
เอาแล้วมึงไม่เอารถคันนั้นไล่คันนั้นไล่มันน่าจะโหดกว่าเปล่า
โอ้ยเหี้ยมึงยังไม่เห็นมึงยังไม่เห็นไอ้นี่อะ
เอาไว้เพื่อนอุ้มไง
กูไง
เห็นไหม
ใช่เหรอ
เออ
ไม่แล้วช่วงนี้มึงตีกันอยู่จริงไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ตีกันแล้วเปล่า
ตี
ไอ้เหี้ยเหมือนไม่ตีกันเลย
เฮ้ยมันยังตีกันอยู่อีกเหรอกูถามจริง
เหมือนคือเหมือนมึงไม่ได้ตี
ตีทำไม
ไม่
กันอะ
กูก่อนนั่งรถไปดูกับมึงไฟหนึ่งได้ไหม
ไฟเลยไม่ได้ไฟ
ไฟที่มึงจะงัดกับ66อ่ะ
เนี่ยมึงดูมึงยังไม่รู้เลยว่าไฟอะไรเนี่ยมึงดูดิ
ไอ้นี่มึงตีจนมึงลืมกันไปแล้วเปล่าว่ามึงยังตีกันอยู่อ่ะ
เออ
ไม่ลืมนะ
ว่าแม่งดี
พี่บ๊อบพี่
เฮ้ย
ครับใครอะ
ใครวะ
เสียงอะไรวะไอ้เหี้ย
พี่บ๊อบ
ใครวะ ใครวะไอ้สัตว์แล้วเสียงอยู่ไหนอะ
ใครวะเสียงใครอะ
คิดกันเจ้าอะอยู่กับสาวไงดูว่านะ
อะไรอยู่กับผู้ชายครับ
อ๋อเธอที อะไรว่าไง
พี่ทำอะไร
เพิ่งเข้าประเทศมาจะไปรีลอดบ้าน
เข้ามาทำอะไรพี่
ไม่รู้ไปฟาร์ม
เย็ด
เย็ด
เย
เย
เย็ด
มึงเคยได้ยินข่าวว่าฟาร์ม
้
เย็ด
ป่ะ
พูด้ไปงั้นแหละไอ้เหี้ยไม่
เอ้ย
เหี้ยปลามา
ฟาร์มหรอกพูดได้ดี
เออ
เย็ด
พูดได้ดีพูดได้ดี
เออ ผมไปแล้วพี่
ฟาร์มไอ้เหี้ยไอ้บ๊อบฟาร์มไอ้เหี้ย
พี่รถไม่เห็นพี่
ไม่เห็นก็เหี้ยแล้วนี่
ทำไม
โอ้พี่ปอย
รถมันเนี่ย
กูเห็นนะ
พูดทำไมอะพี่
ไม่เห็นก็เหี้ยไหนว่ารถมันอ่ะอ๋อนี่ไง
เน้น
นี่ไงรถมัน
ขึ้นเลยผักขึ้นเลยผักขึ้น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 
มันขึ้นได้ปะ
พูด
ขึ้น
พูด
ไอ้เหี้ยรถสี่เนี่ย
ได้ขึ้นได้
เน้นสร้างภาพอะ แล้วใคร เขาว่า
เออ
กูเหงาวะดิวันเนี้ย
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
เฮ้ยรถเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
รถแม่งก็แลเร็วเหมือนกันนะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่แรงไปเป้าไอ้บ๊อบไอ้สัตว์
จนแล้วจนแล้วจนแล้ว
ไอ้เหี้ยขับสี่ด้วยประเด็นอะ
ก็เดี๋ยวกูคันนี้ไล่
มึงไป remap แล้วเหรอ
ไม่รี22 ล้านนะคันนี้จูนแล้ว
นี่ไอ้เหี้ยไม่รีด้วยไอ้สัตว์ รถยังเดือด
มึงชอบอ่ะนะมึงนี่มันชอบจริงๆนะรถแบบนี้นะ
แรงนะเว้ยไอ้เหี้ยกู
โอ้แต่ยังเดือดอะรถแม่งยังเดือดอะ
ไอ้คันเนี้ย
เชี่ย
โอ้โหไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
แต่รถมันเดือดจริงดูดิ
แม่งยืนพื้นแบบ24
มึงชอบแบบว่ารถแบบเนี้ย
นั่น ไม่มันไล่เข่าดีเว้ย
ตั้งแต่รถกบมึงแล้ว
มันไล่เข่าดี
ไม่แต่ไม่ว่าจะเป็นกี่ครั้งกี่ครั้งมันก็ขับสไตล์เนี้ย
ไม่รู้กูชอบสายเข่ามั้ง
เออมันก็ขับสไตล์เนี้ย
มันดีเว้ยไอ้เหี้ยเขาอะมันกว่าในเมืองอีก
เออแต่ดีจริง
ข้างหน้าเราไม่รู้ไงมันเป็นยังไงเวลาเหินไปอะถ้าเราไม่ได้ขับทุกวันอะ
ใช่เหรอวะเพื่อน
เออ
เย้
แต่ถ้ามึงแบบขับอุ้มทุกวันแบบขับผ่านเนี้ย เหมือนมึงขับไปเขาอำนวยอย่างเงี้ยทุกวันอะแล้วมึงจำเนินเขาได้มึงก็เหินถูกป่ะ
อืม เออ
เออแต่ถ้ามึงคิดว่าตำรวจเคยจะเล่นนอกเมืองอะไรนอกจากเคสอุ้มอะก็ไม่มีใช่ไหมล่ะ
อืม
อ่ะก็จริง
เออไอ้เหี้ยใครจะไปซ้อมแหละไอ้สัตว์ตำรวจไม่ซ้อมหรอก
ขอกูลองขับไปดิ มึงเข้าไปบ้านก่อนไป เดี๋ยวกูมารับ
อืม รับผิดชอบไอ้สัตว์
ฮะ อะไรนะรับผิดชอบเหรอได้ได้ได้
ไม่ถ้าซิกซิกเอาไปอ่ะมึงรับผิดชอบ
ได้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  เอาให้ซิกซิกป่ะ
โอ้ยเหี้ย
รับผิดชอบ
<laughs>
เอาไอ้เหี้ย
ซิกซิกเขาอยู่หรือเปล่าเวลาเนี่ย
ขายขาย ขายปะล่ะขายปะล่ะ
เออกูขอล้านหนึ่งอะ
เออขายปะล่ะ
แลกกับการได้จูนรถไอ้บ๊อบอะ กูไม่ทำหรอกกับเพื่อนไอ้เหี้ย
โคตร คุ้มนะแต่ค่าไอ้กล่องจูนมัน4 ล้านนะดิ
ไปทำหรอกกับเพื่อนไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยดี
ดีดิก็บอกอยู่ว่ารถมันดี
กูอุ้มก็ได้นะเนี่ยคันเนี้ย คุมอย่างง่ายเลยเนี่ยดูดิ
รถแม่ง
คุ้มอย่างง่ายแล้วเป็นไรอ่ะอันเนี้ย
รถแม่งชิวจัด
ไม่มันคุมง่ายรถอะ
แค่ดูก็รู้แล้วรถมันดีอ่ะ
โชคแม่งดีเว้ย โชคแม่งนิ่ม ดึมเลยอ่ะ
อืม ดูดิเหี้ย
เนี่ยไอ้เหี้ยนิ่มเกินมึงดูดิ
ไอ้เหี้ย ดึมเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยลงอย่างนิ่มอะ
ดึม
ไอ้เหี้ยนี่มันรถกบสอง
โอ้โห ข้ามเขาดิ
เหี้ยนิ่มไม่ไหว
เนี่ยไอ้เหี้ยโอ้โห
นิ่มมือเลยอ่ะ
นิ่มจริงไอ้เหี้ยเกาะถนนจัดเกาะเขาไม่ใช่เกาะถนน
ไม่แปลกไอ้เหี้ย
ไม่แปลกไม่แปลก
แต่กบลุงอะดีกว่าอยู่แล้วแต่คันนี้มันก็ดีนะเร็วนะ
เงี้ย
มันเร็วกว่ากบลุงอะ เพราะว่ามันแรงอะ
เชี่ยของจริงของจริงรถแม่งดีเว้ยรถมันดี
จริงดิของจริงดิดูดิ
อ่ะดูดิ
มันไม่เป็นไรเลยอะดูดิ
อืม
ดูดิ
โอ้โหเหี้ย
ไอ้เหี้ย
รถแม่งดีเว้ยรถแม่งดีจัดเลย
มันไม่เป็นไรเลย
อยากได้เลยว่ะ
เหี้ยรถมันเวอร์จัดเนี่ยข้ามตรงนี้ได้ด้วยชิ
ไอ้เหี้ยข้าม
โอ้โหเหี้ยข้าม
วๆเลยเหี้ย
ได้ด้วยไอ้
ได้ด้วยไอ้สัตว์
เออดิ
เหี้ยโชว์เกิน
แม่งข้ามตรงเนี้ยชิวๆเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
มันไปได้ทุกที่อ่ะ
อืม
ใช่คันนี้แรงแรงแรง แรงกว่า
เหมือนล้อแม่งมีแม่เหล็กอะดูดกับพื้นโลกอะดึบดึบ
มึงดูเวลามันลงพื้นเนี่ย
ดึบ
เออนั่นแหละ
ดูดิไอ้เหี้ย
เออ
เชี่ยรถดีรถดี
กบลุงขับน้ำได้คันนี้ขับไม่ได้หรือเปล่าวะ
แต่ก็คนราคาก็ได้เรื่องอะ
อืม
น้ำขับได้เฉพาะแบบน้ำตื้นๆมั้ง
ตามราคา
22 ล้าน รถ22 ล้านก็ประมาณนี้แหละก็ดีแล้ว
ทำไมตอนนั้นเราไม่สู้ดีจีวะ
อันนี้อ้าวอันนี้อะไรอ่ะอ๋อหญ้ายกล้อติดหญ้า
เราไปเล็งรถอะไรกันอยู่วะ22 ล้านเอง แต่ดีจีมันน่าจะใส่เพิ่มแหละถ้าเราสู้อะ ตอนนั้นผมมีเท่าไหร่วะ22 ล้าน22 23 ล้าน
เนี่ยไอ้เหี้ย
เออรถมันดี อย่างนี้แหละ ไม่แปลกใจหรอก เราไม่มีตังค์เดือนที่แล้วไม่ตอนเดือนที่แล้วผมมี23มั้ง
ไป
ผมมี23ตอนนั้นอะ
เดี๋ยวกูซื้อ OC มาขี่ให้คันรถแบบเนี้ย
ตอนนั้นที่ลุงให้แยกออกไปทำอะครับออกไป
ไปด้วยตาบอยเข้าป่ากัน
ไปไหนนะอันนี้ประเด็นอะ
ทำแก๊งอะ มี 23 ล้าน
ประเด็นคือเราจะไปไหนอะสว
เข้าป่าเลย
แต่ผมไม่ได้เป็นคนเล็งรถเองไงเพราะ
ถ้าตาบอยซื้ออะ
ก็จะซื้ออยู่
ว่าผมแชทรัวๆเลย
ไปกลางแคมป์ด้วย
แต่เอแซอะโอ้โหแบบรวยจัดอะไอ้รอบที่แล้วอะ ยอมเฮีย มันเป็นรถของรอบที่แล้ว
มันไปไหนแล้ววะเจ้าของบ้านอะ
มันอยู่นี่ไงเนี่ย
เออรถมึงดีไว้ยบ๊อบรถมึงดี
เข้าวอลด้วยนะเว้ยชิ
ใช่
ได้
เออเดี๋ยวกู
ได้พี่
ได้ได้เลขอะไร
เข้าได้
ได้ครับพี่
เลขอะไร
กูเข้าเลขอะไรอะบอกมาดิ
เลขอะไร เดี๋ยวกูเข้าเลย
ปัญญาอ่อน
กูมีวอลกันหมดแล้ว
เลขอะไรเพื่อนบอกมา
อย่าปัญญาอ่อน
ฮัลโหลฮัลโหล
อ้าว
บ๊อบบ๊อบได้ยินเปล่า บ๊อบได้ยินไหม
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
บ๊อบเข้าวอยังบ๊อบ เข้าวอยังเพื่อน
ขับรถยังไงให้แดงโอ้โห
ได้ยินป่ะได้ยินป่ะ
งั้นไปขับเหินไปเหินมาดิ
เผลอใส่ต้นไม้อ่ะรถมึงอ่ะ
ที่รถเราโดน nerf เพราะเราโหดเกิน
ขับได้เซียนแล้ว
ใช่
ขับรถเสียราคาหมด
มันจะบอกว่าตาบอยขับรถโง่
มันจะพูดอย่างนั้นแหละไอ้เหี้ย
เออนี่ไงไอ้เหี้ยเออ
เออเพราะคนเก่งไอ้สัตว์
เออ
มันหนึบเกินไงเข้าโค้งมันเลยกิ้ง
อ๋อ
บ้านมึงก็เรียกไม่บ้านมึงก็เรียกหนึบว่ะตะเกียไอ้เหี้ยกูถามจริง
เข้าโค้งแรง มึงลองเลี้ยวดูป่ะ
ไอ้เหี้ย มันหลุดถนนนะน่ะเมื่อกี้
ไม่คือมึงเลี้ยวจนคว่ำเขาเรียกหนึบเหรอ
เออมันหลุดถนนนะ
มันหนึบเกินไงปกติมันลื่นไง ถ้าแบบไม่ได้จูนเกาะมาเอ้ยเกาะถนนอะ มันจะลื่นดิฟไป
อืม
กูจูนเกาะถนนเต็มไงมันเลยแบบหนึบหนึบเกินไอ้เหี้ยแล้วมันกิ้ง
ใช่เหรอ
อืม
ใช่เหรอเพื่อน
อืม
แต่แรงชิบหายเลยเฮีย ดูรถมันดิ
โคตรดึกเลยว่ะเพื่อนรถมึงอะ เอางี้เดี๋ยวกูซื้อ OC ให้มึงขี่คันหนึ่งรุ่นนี้โอเคป่ะ
รถมันแรงจังวะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
โอ้ยมันเอานะบอกเลยนะ
มา
เอาเลย
มันไม่ใช่ถูกๆนะ
เดี๋ยวไปดาวกันเลยบ๊อบจองเลยที่ไหนวะที่ไหนไปขายเอาเพื่อนรุ่นเนี้ย
เดี๋ยวกูมึงซื้อให้กูเสร็จปุ๊บกูขายกูไปซื้อคันหนึ่งขับ
เออ ไอ้เหี้ยโคตรดีความคิดมึงโคตรดีไอ้เหี้ย
เออ แล้วกูก็ผ่อนกุญแจรถเปล่าไอ้เหี้ยผ่อนกุญแจไม่ได้ด้วยเพราะกุญแจผ่อนกุญแจ
เออ
ผ่อนลม
สำรอง
ผ่อนลม
บ๊อบตัวกลมๆเลยอะล่าสุดอะถ้าอย่างนั้นอะ
อืม
ใครวะไอ้เดิร์กเหรอ
ไอ้เนิร์กปะเนี่ย
ไอ้เดิร์กเหรอ
เอ้าไปไหนกันมาเนี่ยสี่คนหนุ่มรอ
ไปไหนอะ
ไอ้เดิร์ก
ไปเที่ยวมา
อ่ะพ่อว่าไง
มึงขับ R8 ยังไงให้เข้าคุกวะ
เออเข้าคุกไม่พักเลยนะรู้สึกอะกูเห็นน่ะ
ไม่ได้ขับ R8 ขับแท็กพี่มั่วเป็นคนขับแท็กตอนแรก
อ๋อ
แล้วเปลี่ยนเป็น R8 กูเห็น R8 ยับเยินเลยหน้าบ้านไอ้สัตว์เดี๋ยวตำรวจกันมา
อุ้ยระยะ taser ไกลมากเลยอ่ะ
เออดิ
ตอนเนี้ย ไอแบบ เนี่ยผมเนี่ยพี่ผักยิงตรงนี้นะ
อืม
เนี่ยยิงถึงประมาณเนี้ยพี่
เออไอ้เหี้ย
ผักเนี่ยถึงประมาณเนี้ยเขายิงให้ผมดูอ่ะ
ใช่เหรอ
เนี่ยเขายิงให้ผมดูอะ
แต่มึงรู้ไหมไอ้เหี้ยแต่ถ้าลงพื้นใช่ไหมยิงบนพื้นอ่ะมึงเห็นตรงประตูห้องน้ำป่ะถึง
อืม
อ่ะฮะ
ไอ้เขตนั่นอ่ะไอ้เขต barrier นั่นอ่ะ
จริงเหรอ
เออไอ้เหี้ย
ทำไมมันไกลจังวะเฮีย
ได้แล้ว
เออยืนตรงนั้น
ที่เขาบอกเราอุ้มกันไม่ค่อยได้อะเกี่ยวไหม
ยังครับ เกี่ยวดิ
เกี่ยวดิ
รอเฮียอะไรอะ
ที่บอกว่าอุ้มกันไม่ค่อยได้ใช่ปะ
ปกติมันต้องชิดเว้ยถึงจะยิง
ระยะ taser มันไกลไง
ไอชิบหายเลยพี่อยู่นู่นอะคือแท็กไม่รอดอะพี่แท็กมันความเร็วช้า
นี่ไม่ต้องชิดนะ
แท็กก่ำแล้วอะแท็กก่ำอยู่แล้วอะตอนเนี้ยกลายเป็นก่ำไปเลยอะ
กว่ารถตำรวจอยู่แล้วปะล่ะ ไกลมาก
มันต้องเล่นเขามันต้องเล่นเขา
เออ
ใช่มันต้องเอาไปเล่นเขา
แต่ R8 จะแต่ R8 ไหวอยู่ R8 เร็วอะแรงตำรวจเขาจี้ไม่ทัน
ถ้าแจ็คมาคือเริ่มครับ
ถ้าไม่ใช่แบบฮอตจูน
อะไรนะเร็วแรงทะลุลกวะ
เอออะไรอ่ะ
ไอ้ อยากได้ไอ้นี่อยากได้ไอ้นี่ทาวโทอยากได้ไอ้บ๊อบอะ
<laughs> อยากขับไหมล่ะอยากขับไหมล่ะอยากขับไหม
คิดถึงก็ดีมึงอะ
ไม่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 
ล่ะ
คิดถึงก็สิ
แล้วไปทำอะไรกันเนี่ยสี่คน
เออมาไปลอง
ไม่ได้ทำอะไรอะไปทั่ว
นั่งรถเล่นดู
ไปทั่ว รอไงรอ
โอเคนะเดี๋ยวผมไปทำงานก่อน
เย
อะไรวะ
้
เดี๋ยวมายุ่งด้วยเดี๋ยวมายุ่งเดี๋ยวมาเล่นด้วยเดี๋ยวมาเล่นด้วยโอเคไหม
ทำงานเหรอ
ได้ดิลูกชาย
ทำงานแล้วเตรียมของเหรอเตรียมของเหรอ
ใช่เตรียมของ
เออ โอเค
ตอนผมตอน R8 อ่ะพี่ผักตอนผมขับ R8 อ่ะเขามาไล่5
อืม
คันอ่ะ
เออ
ผมแค่ขายยา
ใช่เหรอ
แค่ขายยาก็เขาเห็น R8 ไง
เออเพราะว่าผม
เอาผักลองดิผัก
ก็เลยซัดไง
ว่าเพราะมันความเป็น R8 แน่เลย
เออ
ลองดิ
ลองอะไรอ่ะ
ไอ้บ๊อบลงแรง
จะลองอย่างเดียวเลยโอ้โห เฮียมันขับไปเลยมันโห่แล้วมันก็ขับไปเลยมันไม่รอด้วย
มึงมีกล่องซ่อมปะ
ไม่มี
กดตังค์ให้หน่อยดิกดตังค์ให้หน่อยดิ700 800 700-800อะ กดมา1,000ก็ได้
800 800 700
กดมา1,000ก็ได้ไอ้เหี้ยเหลือติดเศษติดตัวไว้บ้างไอ้สัตว์
เออเศษติดตัวเหลือไว้ทำไมต้องเหลือเลย
ก็เหลือไว้เผื่อต้องใช้ไงเพื่อนกินมากินมากินมา